แมว จี ที ก็เป็นตัวสปอร์ตครับ เป็นตัวที่แรงที่สุดในสายพานการผลิตของ Made in Thailand คันนี้อัตราการเร่งถามว่าประทับใจไหมคำตอบของผมเนี่ยก็คือพอได้ ซึ่งการขับแมวให้มันสปอร์ตเนี่ยมันก็คงไม่ได้ตืดเหมือนวัยรุ่นหรอกนะฮะ คันนี้ก็ เอ็ม จี โฟร์ Made in Thailand นะครับ รุ่นล่าสุด คือในความเป็น เอ็ม จี เนี่ยนะฮะ หลังจากที่ลงจากเจ้า Ora เนี่ย แมว จี ที พอมาขับคันนี้นะครับ มันอารมณ์มันมันทดแทนกันไม่ได้นะ มันไม่เหมือนกันเลย อย่างเงี้ยพอไฟเขียวมาตืด <laughs> เร็วไหมเร็ว เร็วมากไหมก็ไม่มากเพราะเขามีพี่กว่านี้ สวัสดีครับ ผมต้นจิรศักดิ์ครับ กับเรา Bangkok Auto Salon ครับ เทปนี้มากับเหงื่อ <laughs> ความร้อนนะครับ เอาสองคันที่เป็น Made in Thailand นะฮะทั้งสองคันนี้ก็ผลิตในประเทศไทยแล้ว การผลิตนี่ไม่ได้หมายถึงการประกอบนะครับ คือผลิตก็ตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะฮะตามการยื่นขอนะฮะบัตรของ บี โอ ไอ นะฮะสิทธิบัตรในการที่ประกอบในประเทศไทยนะครับ วันนี้เราก็ขับมาเรียกว่าเส้นทางไปกลับเนี่ยก็ประมาณสักสองร้อยกิโลนะครับ ที่เห็นก็นี่ขับมาที่แนวเขาใหญ่นะฮะเขาใหญ่ฝั่งทางนี้ มองเห็นไกลๆก็อ่านว่าอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะฮะเขตของอำเภอเมืองนครนายกนะครับแล้วก็น้ำตกสาริกานางรองเองก็อยู่แถวๆนี้นะครับก็เลือกเส้นทางที่มันอยู่ใกล้ๆกับภูเขานะฮะอยากได้แรงบิด อยากได้อัตราการเร่งแซง อยากได้สมรรถนะ อยากได้ช่วงล่าง อยากได้เบรกนะครับสำหรับรถ Made in Thailand ทั้งสองคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้มาดูในภาพรวมก่อน นะฮะคันนู้นก็เป็น ORA จี ที คันนั้นก็หนึ่งล้านกับอีก เก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะจ่ายหนึ่งล้านหนึ่งแสนก็ทอนมา หนึ่งพัน บาทนะครับคันนี้ แปดแสนกับอีก อีกเท่าไหร่อีกหมื่นหนึ่งอ่ะอีกประมาณ แปดแสนหมื่นหนึ่งก็มีเศษอีกเก้าร้อยนะครับจริงๆแล้วทั้งสองคันเนี่ยเป็นรถประกอบในประเทศไทย แต่มันก็ราคาต่างกันเยอะนะครับที่เอารถประกอบในประเทศไทยอ่ะจริงๆแล้วมันอย่างนี้ ถ้าจะเอา จี ที มาเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนเนี่ยนะฮะต้องเป็น เอ็ม จี รุ่นพี่เขานะฮะที่เป็น X Power อันนั้นหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งล้านหนึ่งแสนก็จะต่างกันประมาณ สองหมื่น บาทนะครับต้องคู่กันนะฮะคันนี้ก็มาก็เยอะเพิ่มอีกหน่อยนึงนะฮะแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าพี่ของคันนี้ พี่ของ เอ็ม จี เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยนะวันนั้นพี่เขาสุดนะฮะสี่ร้อยกว่าแรงม้านะฮะก็ขับไปในเทปก่อนนะครับวันนี้จังหวะของคิวเจ้า จี ที ว่างนะครับก็เอา ความหล่อต้องใช้ความหล่อนะฮะหล่อแล้วจริงๆก็แทรกด้วยความสวยงามนี่แหละนะฮะ แมวมันแมวนี่เคยเรียบร้อยนะครับเคยขับแมวตัวใบตองเรียบร้อยมาเป็นแมวตัวใหญ่นะครับแล้วก็คันนี้มาเป็นความคุ้มค่าต้องใช้คำนี้คันนี้ก็แปดแสน แปดแสนกับหนึ่งล้านหนึ่งแสนก็ห่างกันพอสมควร ซึ่งทั้งสองคันเนี่ยผมเชื่อว่านะ เวลาเราจะซื้อเนี่ยมองเห็นแป๊บหนึ่งนะฮะในความชอบเนี่ยถ้าชอบแมวเนี่ยก็แมวให้เลือกสามตัว นะครับมีแมว จี ที นะฮะแมว Ultra ห้าร้อย Ultra สี่ร้อย ทั้งสามตัวนี้ก็ Made in Thailand นะฮะประกอบที่ระยอง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็วิ่งแบบห้าร้อยโลอ่ะนะฮะห้าร้อยโลทั้งสองแมวทั้ง Ultra ทั้ง จี ที ทั้งเป็นตัวประกอบในประเทศไทยคันนี้แรงหน่อยก็จะเหลือสี่ร้อยหกสิบนะครับแต่ก็วิ่งไม่ได้ไกลแหละนะครับคันนี้ก็สี่ร้อยยี่สิบโดยประมาณนะฮะสี่ร้อยยี่สิบก็เมไทยนะครับก็มีราคารุ่น D กับรุ่น X X ก็สูงหน่อยแล้วก็มีรุ่น Long Range ห้า ห้าร้อยกว่ากิโลเหมือนกันนะครับอันนั้นก็จ่ายเพิ่มไปอีกเป็น แปดแสน แปดแสน เก้าแสน แปดแสนแปด <laughs> ประมาณนี้นะฮะนะครับทีนี้พอเอาสองคันมานะครับขับด้วยกันเนี่ยอารมณ์เนี่ยพอขับกันเสร็จแล้วนะต้องบอกว่าแทนที่จะเป็นเปิดกล้องเนี่ยผมสรุปเลยเอาท้ายมาขึ้นหัวไปก่อนเลยว่าสิ่งที่ได้คืออะไรคือแมวเนี่ยขับสบายกว่านะฮะแต่ดุเนี่ยเห็นแบบนี้ก็ดุนะฮะดุเห็นตัวเล็กๆเนี่ยดุเนื่องจากเขาเป็นการขับหลังแต่ขับสบายเนี่ยเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนล้อหน้าเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้าเรื่องของเลี้ยวสบายพอเวลาขับเนี่ยอยากให้แรงเนี่ยจริงๆใจก็ไม่ค่อยอยากแรงหรอกมันมันนั่งแล้วมันมีความสุขนะฮะเบาะมันดูสบายเบาะหลังก็นั่งสบายนะครับพอความสบายเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนพอใครหันมามองปุ๊บเนี่ยมันคือ status มันคือบุคลิกของเจ้า จี ที เรื่องของแถบสีเหลืองเนี่ยเนื่องจากเป็นสีดำก็จะมี จี ที อยู่นะครับอย่างเนี้ยโคมของไฟหน้าเรื่องของกระจกมองข้างนะครับเรื่องของล้อเรื่องของตัว อันนี้อันนี้ไม่ใช่ฝาครอบนะนี่เป็นสีเลยนะสีของฝักเบรกเลย นะครับนี่เป็นสีของฝักเบรกเลยก็ดูหล่อนะครับที่เห็นเนี่ยมอมอมฝุ่นหน่อยนะฮะมอมอมฝุ่น แต่สิ่งที่ที่ขับเนี่ยแถวๆนี้มันก็มีทางลูกรังบ้างแต่ก็ขับช้าๆไม่ได้ขับเร็วหรอกว่ามันคนละโจทย์เนี่ยมันไม่ได้ตรงโจทย์ว่าจะต้องเอาแบบมาลุยฝุ่นแต่วิ่งต่างจังหวัดนะมันเลือกไม่ได้หรอกครับมันก็เลยออกมามอมฝุ่นหน่อย นั้นรถที่เป็น Made in Thailand นะฮะนี่เลยผม เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยแล้วก็ทำงานในอุตสาหกรรมยานยนต์มาหลายปีนี่คือ Great Wall Motor นะฮะ Manufacturing Thailand เนี่ยนี่ Thailand นะครับนี่อยู่ระยองนะอยู่ชลบุรีสีตัดไม่ว่าจะเป็นสีคอนโซลนะฮะสีขอบประตูนะฮะสีขอบเบาะ รวมไปถึงปีกท้ายนี่พอเห็นปุ๊บเนี่ยโอ้โหรู้เลยว่าคันนี้ที่ต้องจ่าย หนึ่งล้านกับเก้าหมื่นเก้าเนี่ยมันมันคุ้มตรงที่คุณซื้อไปก่อนหน้านี้มันล้านสองแปดไง <laughs> ล้านสองแสนแปดหมื่นมันก็เลยดูแพงไปเลยนะครับแต่คันนี้เรื่องของดีไซน์เนี่ยนะฮะมีนักข่าวหลายคนถามเรื่องใบปัดกระจกหลังว่ามีไหม คำตอบคือไม่มีไม่มีก็แปลว่ามันจะไม่มีอีกเลย <laughs> เพราะว่ามันเป็นดีไซน์นะฮะฝุ่นมันก็จะเกาะๆอยู่แบบนี้แหละนะฮะไฟท้ายก็จะ built-in อยู่ข้างในนะฮะแล้วเวลาเราฝุ่นเนี่ยนะฮะปีกหลังเนี่ยฮะก็ดักลมนะฮะลมส่วนหนึ่งก็จะเป่าลงข้างล่างนั่นฝุ่นก็จะกองแบบนี้ นั่นใครที่ขับ จี ที ไปต่างจังหวัดก็จะเป็นอารมณ์แบบคันนี้แหละนะครับ แล้วก็จะมีฝุ่นเยอะหน่อยนะฮะทางที่ดีก็เคลือบแก้วไว้ขับในกรุงเทพเป็นหลักเพราะว่ารถไฟฟ้าทุกรุ่นไม่ได้ออกแบบให้วิ่งต่างจังหวัดเยอะๆอาจจะไปบ้างนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าเทศกาลก็ไม่ต้องไปนะครับ <laughs> แยกไม่ไหวนะฮะจองไว้ไปไม่ทันเวลาก็หมดสิทธิ์เหมือนกันนะครับในเรื่องของตัวเจ้า จี ที แบบคร่าวๆยางที่เห็นนะครับก็เป็นยางของ จี ที นะฮะนี่เป็นขอบสิบแปดนะครับสองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบแปดนะฮะ จี ที ครั้งก่อนผมไปที่โรงงานระยองผมเข้าใจว่ามันน่าจะ made ไทยแต่ครั้งนี้ไอ้ยางนี้ไม่ได้ made ไทยนะนี่ครับ นี่ฮะ made China เมืองฮันฮุย made China ก็แปลว่าเขาก็เอายางมาจากประเทศเขาเนื่องจากว่า ลายผลิตของจีนเนี่ย มัน volume of scale ที่จริงเขาผลิตเป็นแสนคันต่อเดือนด้วยซ้ำ นะครับนั้นยางเนี่ยเขาจะ import เข้ามา มันก็มีความคุ้มค่ากว่านะครับ ก็จะต่างกับเจ้า เอ็ม จี ซึ่งใช้ยางของประเทศไทยนะครับ ดูด้านหน้าเนี่ยแมวมันกว้างเห็นไหมครับ พอแมวมันอ้วนกว้างนะฮะ พอมาดู เอ็ม จี แล้วมันมันมันไม่ได้แคบนะ มันก็กว้างแต่มันกว้างไม่เท่า มันก็เลยให้อารมณ์ในความเป็นสปอร์ตนะฮะ สปอร์ตมันไปตื้อตื้อตื้อแล้วยิ่งขับขึ้นล้อหลังเนี่ยล้อหลังมันจะตะกุยตะกุยไปเลยนะครับ แล้วก็ สีหล่อของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีส้ม แต่คันนี้เนี่ยเป็นสีอมตะนะครับ เวลาซื้อมาขายไปเต็นท์รถก็จะบอกว่าสีเทาเนี่ยเป็นสีที่มันให้ความเป็น value ให้ความเป็นคุ้มค่าที่มากกว่านะครับ เรื่องของไฟหน้าเรื่องของฝากระโปรงหน้านะครับ ก็จะดูกลมกลืนนะครับ แล้วก็ยางของคันนี้เพิ่งสังเกตผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยเป็นยางของ Westlake นะครับ Westlake ก็เป็นยาง Made in Thailand ซึ่งมันเป็นแบรนด์ใหม่นี่แหละนะฮะแล้วก็ทางเจ้าของผู้ประกอบการก็เป็นคนจีนนะครับ แต่พอเป็น Made in Thai ก็ถือว่าเชื่อเชื่อขนมได้ <laughs> เชื่อมือได้ว่าเนื้อเนื้อวัตถุดิบเนื้อยางนะครับรวมถึงเครื่องจักรใหม่ๆ แล้วก็ตัวโนว์ฮาวของการผลิตเนี่ยมันต้องใหม่กว่านะครับเมื่อไหร่ที่สร้างโรงงานใหม่ ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเอาโนว์ฮาวเก่าๆมาสร้างนะครับแล้วก็ตัว Westlake เนี่ยนะฮะแบรนด์อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่มีการผลิตเพื่อการส่งออกค่อนข้างเยอะนะครับยางนะฮะก็เป็น สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด นะครับห้าสิบ สิบเจ็ดจะเป็นฝาครอบถอดมาก็จะเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กแต่ทีนี้ตรงกลางเบ้ามันเนี่ยนะฮะกลางเบ้ามันก็จะไม่มีโลโก้นะฮะถ้าจะชอบแบบนั้นเนี่ยก็ต้องไปหาโลโก้ของรุ่นอื่นเอามาใส่แทน แต่เหตุผลที่เขาใช้ฝาครอบเนี่ยนะฮะเป็นการดีไซน์ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแล้วมีเรื่องของการระบายความร้อนด้วยนะฮะระบายความร้อนออกจากตัวจานเบรกความเป็น value เนี่ยได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวตัวพี่เขาอะนะฮะตัว X Power เนี่ยก็จะเป็นขอบ สิบแปด นะฮะเราก็จะเห็นฝาครอบล้อ แล้วก็ดิสเบรกขนาดใหญ่ทั้ง สี่ ล้อนะครับอันนี้ Made in Thailand เพิ่งได้ขับนะฮะ Made in Thailand เห็นไหมครับ นี่ฮะแซกมอเตอร์นะฮะ ซี โอ นี่ Made in Thailand นั้นความเป็น Made in Thailand นี่นะฮะเขาก็ให้ความเป็น เป็นคือคนไทยเนี่ยเมื่อประกอบในประเทศไทยเนี่ยฮะลายผลิตมันก็จะมี robot อะไรค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของความเนียบเรื่องของข้อต่อประตูนะฮะเรื่องของข้อต่อฝากระโปรงเรื่องของสีเรื่องของช่วงล่างต่างๆเนี่ยเมื่อสองคันประกอบที่ประเทศไทยเนี่ยก็อย่างที่บอกนะในภาพรวมก็ต้องชมพอๆกันเลยว่าเสียงเงียบเนียบสีดี เรื่องของข้อต่อตัวถังดีเลือกขับไปเนี่ยเสียงจะก็แก๊กก็แก๊กกรุบแกรบอะไรเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับเรื่องของคอนโซลภายนอกภายในนะครับแอร์เย็นนะครับขับง่ายสบาย พอมัน Made in Thailand แล้วเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นโรงงานที่ประกอบอย่างเดียวเขาว่าใช้ก็คือผลิตด้วย ผลิตก็แปลว่าต้นน้ำนะฮะก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเริ่มตั้งแต่ปีนี้นะฮะนี่เขาทั้งสองคันเนี่ยก็เปิดตัวตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็เริ่มที่จะส่งมอบตลาดตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนั่นก็แปลว่ารถที่ Made in Thailand เนี่ยสองเจ้านี้ก็เริ่มก่อนเลย เมื่อเริ่มก่อนเลยก็แปลว่าคนไทยเนี่ยจะซื้อคันนี้ศูนย์บริการก็เยอะมากมายนะครับเจ้าแมวนะครับซื้อ เอ็ม จี ศูนย์บริการก็เยอะมากมาย นั้นความเชื่อมั่นของสองแบรนด์นี้เมื่อเป็น Made in Thailand แล้ว ยังไงก็ต้องเชื่อขนมได้ว่าเขาไว้ใจได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไหล่เรื่องของศูนย์บริการนะครับแล้วก็อย่างที่บอก คือถ้าเป็นอะไหล่ดูแลรักษาเนี่ยนะฮะทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว แต่อะไหล่เป็นเรื่องของ Accident นะฮะตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะฮะดีขึ้นเพราะ Made in Thailand วันนี้ก็เลยเอาภาพรวมนะครับทั้งสองคันมาลองนะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูว่าเมื่อขับตัวเจ้าแมว จี ที แล้วเป็นยังไงบ้าง และสลับมาขับเจ้า เอ็ม จี โฟร์ แล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะเราไปติดตามด้วยกันเลยครับ ครับผมสำหรับเจ้า ORA Good Cat คันนี้แมว จี ที ครับ แมว จี ที ก็เป็นตัวสปอร์ตครับ เป็นตัวที่แรงที่สุดในสายพานการผลิตของ Made in Thailand คือก่อนหน้านี้นะฮะนำเข้ามาตั้งแต่ราคาแรกก็ล้านห้ากว่านะครับ แล้วก็มามาปรับราคาอีกทีหนึ่งก็เหลือล้านสองแสนแปดหมื่นกว่านะครับ ก็ยัง import จากจีนอยู่ พอเจ้า จี ที คันนี้มา Made Thailand นะฮะมา made ที่จังหวัดระยองนะฮะราคาก็ปรับอีกครั้งหนึ่ง ลงมาเหลือหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะฮะหนึ่งศูนย์เก้าเก้า หนึ่งล้านหนึ่งแสนก็ทอนอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทีนี้เจ้า จี ที เนี่ยเป็นพันธุ์ที่แรงที่สุดนะครับ แล้วก็พันธุ์ที่แรงเนี่ยเขาก็ให้ดีไซน์ในความหรูหรา ผมใช้คำว่าหรูหราคือความเป็นแมวเนี่ยจะให้แบบเป็นแมวดุเนี่ยมันก็คงไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าดุเนี่ยก็ต้องเป็นอีกคันหนึ่งเป็น เอ็ม จี ซึ่งอันนั้นก็เป็น X Power นะฮะ สี่ร้อย กว่าม้าเลย แต่คันนี้ร้อยเจ็ดสิบ ม้า ร้อยแปดสิบ ม้าเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเจ้าแมวออร่าปกติ แบบนี้ก่อน แมวเนี่ยมีสาม สามตัว สามสายพันธุ์นะครับ มี มีออร่า สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีออร่า จี ที ทีนี้พอทั้ง สาม คันเนี่ยพอมาเป็น Made in Thailand สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใน range ของระยะความไกลเนี่ยนะฮะ เวลาเราถามเนี่ยถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็จะบอกว่าคันนี้ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี คันนี้ สองพัน ซีซี นะฮะ พอมาเป็นรถแมวปุ๊บก็จะถามระยะทางว่าคันนี้วิ่งเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้เจ้าแมวตัว สี่ร้อยกับห้าร้อยเนี่ยฮะ ชื่อก็ยังเป็น สี่ร้อยกับห้าร้อย แต่ระยะทางได้เท่ากันแล้วนะฮะ ระยะทางก็ไปได้ถึง ห้าร้อย แล้วนะฮะ นั่นสองคันนะ แต่คันนี้เนื่องจากว่าพอมอเตอร์ใหญ่ ออกตัวได้เร็วขึ้นนะฮะ ขับได้สนุกขึ้นนะครับ ระยะทางที่วิ่งได้นะฮะ ก็เหลือ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ นั่น สี่ร้อยหกสิบ เองเนี่ยนะฮะ พอมาใช้ในเส้นทางแบบต่างจังหวัดนะฮะ เส้นทางนี้ก็ใน map แผนที่ไม่ค่อยมีหรอกครับนะฮะ เราก็ Bangkok Auto Salon ของเราก็มาใช้เส้นทางที่เนี่ยบ่อยๆ เนื่องจากว่ามันโล่ง มันเป็นเส้นทางที่ตัดใหม่นะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องของอัตราการเร่งก่อนนะครับ คันนี้อัตราการเร่งถามว่าประทับใจไหม คำตอบของผมเนี่ยก็คือพอได้ ซึ่งการขับแมวให้มันสปอร์ตเนี่ยมันก็คงไม่ได้ตืดเหมือนวัยรุ่นหรอกนะฮะ ว่าให้ผู้เชี่ยวชาญรถกระบะ ผู้เชี่ยวชาญรถ โฟร์ ไบ โฟร์ มาขับรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็เหลือๆมันก็เพียงพอนะครับ แล้วอย่างมุดอย่างทางตรงๆโล่งๆแบบนี้นะฮะ นั้นคันเร่งเนี่ยนะฮะ เราก็จะไปอย่างเงี้ยเนี่ย สมมติอย่างเงี้ยดึงอย่างเงี้ย ถามมันดึงดีไหม มันก็ดึงดี ถามว้าวไหม มันก็ว้าวนะฮะ อย่างเงี้ยฮะ ไปตื้อนะฮะ แต่มันก็ว้าวแบบว้าวเล็กๆไง ว้าวนิดๆเนี่ยฮะ เรื่องของดีไซน์นะฮะ คันนี้เป็นสีดำ พอเติมลายเส้นเนี่ยนะฮะ สีเหลืองเข้ามาเนี่ยนะฮะ สวิตช์พวกนี้ก็ ก็สวยงามอยู่แล้ว จากเดิมตรงที่วางมือถือผมเนี่ยเป็นสวิตช์ก็เป็นดีนะฮะ เป็นถอยหลังเดินหน้านะฮะ อันนี้ก็ปรับแล้วย้ายมาอยู่ทางด้านนี้ นี่นะฮะ อยู่ในมือนี้ นี่ Made in Thailand ก็จะเป็นตัวนี้แล้วนะครับ ราคาขายที่ สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ เราก็ได้เจอ Made in Thailand นะครับ แล้วพอเราขับเนี่ยนะ มองกระจกข้างเนี่ยในความเหลืองก็จะเข้าตานะครับ พอเราเปิดกระจกหน้ามาปุ๊บเนี่ยฮะ ก็จะเห็นแมวก็จะเข้าตา แล้วพอเห็นแมวเข้าตาปุ๊บตรงนี้เป็นแม่เหล็กเนี่ยนะ พอเปิดมานี่กรอบน่ารักเชียวนะฮะ ในในความน่ารักเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าเนี่ยไปเห็นเห็นรูปเนี่ยหัวแมวไหมครับเนี่ยหัวแมวนะฮะเนี่ยหัวแมว ในความน่ารักเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะ เราไม่ได้ขับรถแทนตัวเราแล้ว <laughs> ความน่ารักเนี่ยเราบอกว่าขับรถแทนลูกสาว นี่พอแทนลูกสาวเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะหนึ่งเรื่องของสมรรถนะนะครับกำลังที่ไปเนี่ยไปได้ดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องของเบรกดี แล้วก็สิ่งที่ชอบมากกว่า ก็คือเรื่องของทัศนวิสัยนะฮะผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนช่างภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านะฮะนั่นก็นั่งสบายแล้วดูดิหลังคามันโปร่งมันโล่งเนี่ยมันดูโอ่โถงมันดูให้ความ เป็น comfortable นะฮะให้ความสบายมากกว่าความสปอร์ต แต่พอเขาเติมความสปอร์ตเข้าไปเนี่ยเรื่องของการทรงตัวเนี่ยมันก็จริงๆก็ดีอยู่แล้วล่ะนะฮะเนื่องจากแบตเตอรี่คันนี้น้ำหนักตัวเปล่าเนี่ยประมาณตันเจ็ดตันเจ็ดนี่คือหนักเท่าๆกับกระบะโฟร์วิวเลยนะนั้นแมวตัวมันไม่ได้ใหญ่ไง ตัวมันขนาดเนี่ยแล้วมันหนักขนาดเนี่ยนะฮะคำถามคือเมื่อมันท้องเนี่ยเรียกว่าจุด ซี จี สูงมันต่ำนั่นการเข้าโค้งเนี่ยเข้าเร็วเนี่ยก็ตื้อตื้อที่เหลือก็ ได้ยินเสียงยางอีดอีดอยู่กับยาง จี ที นะครับยาง จี ที ตอนนี้พอมาเป็น Made in Thailand นะฮะโรงงานของตัว ORA ก็ไม่ได้ต้อง import ยางเอายางเจ้า จี ที เนี่ยมาเป็น Made Thailand ด้วยนะครับนั้นเขาก็เอา maker ของฝั่งจีนเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่ประกอบไทย แล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยฮะจากแต่เดิมเนี่ยราคา แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือภาษีเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นั้นความเชื่อมั่นของโรงงานของ จี ดับเบิลยู เอ็ม อะนะฮะผมว่าโรงงานเป็นโรงงานที่เชื่อมั่นรถจีนวันนี้เอาแบบผลิตมาขายเลยเนี่ยมีสองยี่ห้อ นะฮะก็คือของ Great Wall Motor นะครับแล้วก็ของ เอ็ม จี ก็ในชื่อเสียงของทั้งสองค่ายเนี่ยก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็อยู่กับเมืองไทยมาหลายปีนะฮะมี สองสาม ปีนี่แหละนะฮะอันนี้พอความเป็น confirm ในเรื่องของศูนย์บริการความเชื่อมั่นนะฮะแล้วก็ปริมาณการขายพอเลยลงทุนในไทยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเชื่อว่าเอ้ยในการซื้อหนึ่งล้านเนี่ยนะฮะเรื่องของศูนย์บริการเรื่องของการซ่อมสีเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการบำรุงรักษาแน่นอนครับมันก็ได้เปรียบกว่ารถจีน แล้วยิ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ฮะนี่เราจะกลางปีแล้วจะกลางปีเป็นต้นไป สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น volume of scale โรงงานจีนเนี่ยเวลามันผลิตเนี่ยมันใช้หุ่นยนต์ไปที่ robot หมดเลยนะพอผลิตได้เยอะๆๆๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับเราจะเห็นอย่างประเทศจีนเนี่ยสมมติมีอยู่ร้อยยี่ห้อนะฮะตอนหลังก็เหลืออยู่แค่สามสิบยี่ห้อ สามสิบยี่ห้อที่ขายได้นะครับในสามสิบยี่ห้อที่ขายได้แน่นอนครับต้องมีเจ้าเจ้าเอ่อ Great Wall อยู่ด้วยนะฮะก็คือเจ้า ORA นี่แหละนะฮะในความยิ่งใหญ่ของการลงทุนนะครับของตัว ORA เองนะฮะในโรงงานเนี่ยก็ในโรงงานก็จะมีมี ORA อยู่ด้วยนะฮะมีฮาวาวนะครับฮาวาวก็จะมีทั้ง เอช ซิก ด้วยมีทั้ง พี เอช อี วี ตัวโจไลออนนะครับมีแท้งสามร้อย ห้าร้อยแล้วก็มีกระบะซาห้านะครับกระบะซาห้าเนี่ย ชื่อเขาก็เป็น Great Wall นี่แหละแต่เขามีชื่อของเขาอีกอันหนึ่งเรียกว่า Poer นะฮะ เอ่อ จี ดับเบิลยู เอ็ม Poer Saha และมีเจ้า Ora นี่สามตัว มีแมวสามตัวนี่แมวที่เราขับเนี่ยเป็นแมว จี ที นะครับแมว จี ที เนี่ยอัตราการเร่งได้ห้องโดยสารกว้างสบายได้นั้นฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยผมชอบตรงนี้นี่หน้ากระจกนี่ อันเนี้ยทรงแบบโอ้โหไม่ต่างจาก Mercedes-Benz เลยนะฮะและสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็แปลว่ามันมันเป็นชิ้นเดียวซึ่งมันดูง่ายไงเวลากวาดสายตาไปนะครับ มันดูง่ายนี่พอดูง่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้แยกจอเล็ก นั่นการใช้งานเนี่ยพอกวาดตาไปทางซ้ายมองกระจกด้านซ้าย มันก็จะลงตัวกว่านะฮะแล้วก็เบาะที่มีสีสันปักเป็นตัว จี ที อันนี้พูดถึงในภาพรวมเนี่ยผมว่ามันโอเคเลยนะครับช่วงล่างน้ำหนักแบตที่ สี่ร้อย กิโลกรัมเนี่ยที่มันสะเทือนกับคอนกรีตแบบเนี้ยตึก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 แบบเนี้ยก็ถือว่ามีระยะยุบกับระยะยืดเนี่ยที่ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีคือบอกดีเลยเนี่ยก็ไม่ใช่ค่อนข้างดี ไม่ได้กระด้างเกินไปนะฮะแล้วก็ไม่ได้นุ่มเกินไปนะครับนั้นทางต่างจังหวัดสวยๆแบบนี้เราสามารถที่จะวิ่งเจ้าแมวเนี่ยวิ่งได้สบายมากนะครับเรื่องของเบรกเบรกเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับนั้นเบรกรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีเรื่องของการ gen ด้วยแล้วแต่ว่าเราจะตั้งค่าบนจอว่ามันจะ gen มาก gen น้อยมันก็จะหน่วงมากหน่วงน้อยแต่คันนี้พอ gen กลางๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่ยกคันเร่งเนี่ยยกเท้าเนี่ยมันก็ rolling ไปได้ดีนะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้หน่วงจนรู้สึกเวียนหัว นะครับถ้าถามว่าตั้งแต่ Import มาเนี่ยนะฮะขับ Import กับขับ made ไทยคันนี้ made ไทยดีกว่าเยอะพอสัมผัสปุ๊บเนี่ยนะฮะหนึ่งเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำนะครับก็เรื่องของสองเรื่องเสียงนะฮะเรื่องเสียงเรื่องของกระจกนะฮะอันนี้ก็ได้ดีแล้วก็คันนี้เนี่ย เป็นรถโรงงานที่ส่งมาให้เราเนื่องจากไม่ได้มีฟิล์มทั้งการที่ไม่มีฟิล์มเนี่ยนะฮะกระจกมันบานใหญ่นั้นถ้าตากแดดเนี่ยมันก็จะร้อนแดดแต่การร้อนแดดเนี่ยแอร์มันเย็นมันก็ต้องหาจูจุ๊บอะไรมาติดหน่อยนั่นคนที่ใช้แมวก็ลองดูฟิล์มดีๆเนาะนะฮะเพราะเรื่องกระจกบานใหญ่แล้วก็ตัวหลังคาเองนะฮะหลังคาเองก็มันก็จะมีสะสมอุณหภูมิไว้ที่กระจกอยู่แล้วคำถามว่าแล้วหลังจากนี้ราคาหนึ่งล้านกับเก้าหมื่นเก้าจะลงอีกไหมคำตอบ คือตามหลักการเนี่ยไม่ลงหรอกแต่โปรมันจะมีนะครับต้องต้องดูว่าโปรเนี่ยเขาไปได้ขนาดไหนแต่ตอนนี้รถแมวในรายผลิตของก็ถือว่าขายได้นะครับแต่บอกว่าขายดีเยอะไหมมันก็มีคู่แข่งเยอะไงนะก็ถือว่าขายได้นะฮะแล้วก็ความมั่นใจของคนไทยพอบอกว่า Made in Thailand นะฮะแล้วบอกว่ากำลังไฟสูงสุดเจ็ดสิบกิโลวัตต์ hour อย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถที่จะ ไปได้ไกลสี่ร้อยกว่าเนี่ยอันนี้คือไม่ต้องไปเอาเรื่องของตัวเลขละเอียดละเอียดมาโฟกัสกันมากนะฮะเอาเรื่องของการใช้งานจริงมาว่ากันเลยและในภาพรวมผมมองว่าในราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงหรอกแต่ถ้าเลือกซื้อเนี่ยระหว่างเจ็ดเก้าเก้า แปดเก้าเก้ากับหนึ่งล้านเก้าเก้าเนี่ยนะฮะแปดเก้าเก้าเนี่ยเป็นอัลต้าห้าร้อยนะครับพอมาเป็นเก้าแสนพอขึ้นมาเป็นล้านเก้าเก้ามันก็เลย gap มันห่างไปหน่อยนะฮะ gap มันห่างไปที่สองแสนบาทแล้วสองแสนบาทความเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะถ้าไปเที่ยวเราก็บอกว่าเอาเงินไว้ไปเป็นค่าน้ำมันค่าที่พักแต่นี้รถไฟฟ้าเนี่ยมันก็ไม่มีค่าน้ำมัน ก็เลยบอกว่าเอาไอ้เจ้า สองแสนที่ห่างเนี่ยเอาไว้เป็นค่าค่าค่าไฟที่บ้านแล้วกันทีนี้คือถ้าเกิดใจเนี่ยไม่ได้มาแบบเอาทรงแบบ จี ที เลยนะผมว่าเจ้าออต้าเนี่ยมันมาเป็นทรงน่ารักอยู่แล้วนั่นแมวแมวที่น่ารักเนี่ยกับแมวดุเนี่ยมันก็มันก็คล้ายๆกันมันก็ไม่เหมือนกันถ้าชอบแมวดุก็เพิ่มอีก สองแสน เป็น หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้า ถ้าแมวน่ารักนะฮะอย่างสีใบตองสีใหม่อย่างเงี้ยก็จ่ายไปแค่ แปดเก้าเก้าอย่างเงี้ยผมว่ามันก็คุ้มอีกแบบนึงอันนี้ก็แล้วแต่ชอบแต่ความเป็น จี ที เนี่ยผมว่าผู้ชายขับมันไม่ค่อยบ่งบอก จี ที เท่าไหร่แต่ถ้าผู้หญิงขับเนี่ยมันจะออกแนวแนวหวานนะครับนะลองดูนะครับว่าวันนี้เราขับรถของเจ้าแมว จี ที มาเนี่ยเรามองว่าในภาพรวมถือว่าโอเคเลยแต่ติตรงที่ว่าแกปของราคาเนี่ยมันยังไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะครับนั้นส่วนตัวก็มองอยู่ประมาณนี้ครับเรามากับอีกคันหนึ่งเจ้า เอ็ม จี โฟร์ Made Thai เหมือนกันเดี๋ยวเราสลับว่าหลังจากที่ขับแมว Made Thai แล้วจะลองไปขับ จี ที โฟร์ Made Thai นะฮะลองดูว่า สมรรถนะซึ่งมันจะต่างกันขนาดไหนผมว่าจริงๆมันก็ต่างกันไม่เยอะหรอกแต่ทีนี้ราคามันก็ต่างกันไม่เยอะหรอกแต่เมื่อความมั่นใจ Made Thai นะฮะไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวลองไปลองดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ก็ เอ็ม จี โฟร์ Made in Thailand นะครับรุ่นล่าสุดเวลาขับแน่นอนครับมันสนุกกว่าเนื่องจากมันเป็นมอเตอร์ขับหลัง นะฮะด้านหน้ามันจะเบานะเวลาขับหลังเนี่ยล้อหลังมันจะปั่นนะฮะก็เหมือน ขับหลังเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกถึงกระบะอย่างเดียวรถเก๋งขับหลังไม่มีแล้วมันหมดยุคไปตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะครับนี่พอมารถเก๋งขับหลังปุ๊บเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยอันนี้มันจะ firm นะฮะมันจะขับสนุกกว่า จี ที เนี่ยก็ก็ยังไม่ใช่แบบลูกใหญ่มากนะครับอันนั้นก็ยังยังมีน้ำหนักที่เรียกว่าหนักพอประมาณแต่พอไปถึงเจ้า X-Power ปุ๊บโอ้โหมอเตอร์หน้ากับมอเตอร์หลังจากทั้งสองคันเนี่ยตันหก หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยคันนั้นตันแปดเลยนะฮะขึ้นไปอีกร้อยกว่ากิโล นั้นร้อยกว่ากิโลเนี่ยช่วงล่างก็จะเซตใหม่มาอีกแบบหนึ่งอย่างคันนี้เห็นไหมฮะ ช่วงทางคอนกรีตเนี่ย เก็บเรียบดีนะครับ